สองสามเริ่ม อ่ะ
小朋友跟我念。
สิ่งที่เราเรียนมาทั้งวันนะคะ อันนี้ก็เป็นผลสำเร็จว่าเราเรียนแล้วเราจำได้ไหมนะคะ
首孝弟，次谨信，泛爱众。
พระสูตรจีนโบราณอักษรจีน เรียนทุกวันนะคะก็จะเสริมสร้างพวกเราให้เข้าถึงเรื่องราวของอริยเจ้าปราชญ์เมธี
印度
เป็นการเสริมนะคะ เมตตาปัญญากล้าหาญให้กับเราซึมซับไปทุกวัน
教虚静。
เรียนเรื่องของเทคโนโลยีก็ได้เทคโนโลยี เรียนเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้แบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์
下则静，臣则省，昏则定。书必告，反必面。君有常，业无变。事虽小，勿擅为。狗善。